อ
ไม่มีอะไร งั้นอย่าวักเลยค่ะอ้าว
กิโใครดูชื่อด่วน Who said that
งั้นอย่าดีกว่า
ไม่ได้เลอแรงมา
โอ้ขอบคุณค่ะ
กวากหรือเลอวากหรือเลอ โห
Thank you for sticker โอ้ย โอ้ยแฟนคลับแกงอ่ะ
แฟนคลับบอกวากหรือเลอใช่ไหม <laughs> So many energy
แต่แฟนแฟนคลับชอบจีบอ่ะเขิน
คือเหตุผลที่ลูกแก้ว energy เยอะ the reason why I have so many energy because my fans send me energy and my fan not just four hundred fans but also the fan in front of the devices also send me the energy ไม่ใช่แค่แฟนๆสี่ร้อยคนที่ส่งพลังมาให้ลูกแก้วนะคะ ยังมีแฟนๆแบบ ทุกคนที่อยู่ทีมหน้าจอ แฟนๆบัตรซุ้ม แล้วแบบ แฟนๆลูกโลก all around the world come to meet me อ่ะ Oh my god แบบ how amazing อ่ะ I think this is one of the best day in my life. Thank you. แล้วอีกเรื่องหนึ่งคืออะไรรู้ไหม แก้วไม่มีสคริปต์นะ แก้วแค่ร่างไว้ว่า อันนี้พักคุย อันนี้เข้าเพลง ทุกอย่างอ่ะ
ไป
คือมันออกมาจากใจ แต
แต่คิดไม่ถึงสอง่ประโยค
สิ่งที่ออกมาจากใจนั้น ต้องไม่เกินไปที่จะน้ำตาไหล ถ้าน้ำตาไหล makeup flashlight อีก
ร้องเพลงไม่ได้
There is no script for me อ่ะ the the thing that I wrote just like a very brief, like, okay, after this song, then find something to talk to connect with the next song, some keyword, that's it. But the speech that I talk is it came from my heart and it should be like suitable, not too much, because if I cried, my makeup and my my voice gonna change because I had to sing Flashlight after that. Otherwise, it's gonna be like <laughs> flash. <laughs> Even though I sang a lot of Thai songs, my international ลูกโลก still enjoying. I'm very proud นะ to be loved by you. ลูกโลกเชียงใหม่คิดถึงลูกแก้วขอบคุณค่ะ คิดถึงเหมือนกัน แต่จริงๆมันมีคือมันมีคำที่คิดไว้นานมากแล้ว ว่าแบบ ถ้าแฟนๆไม่ได้แบบ รักหรือ support เราแฟนๆจะมีความสุขมากกว่านี้ไหมนะอะไรเงี้ย เคยคิดคิดไว้แล้วก็พอได้พูดก็ ก็พยายามทำให้แฟนๆมีความสุขนั่นแหละ นี่คือจุดมุ่งหมายของเรา ได้พูดออกไปละ เพราะฉะนั้นนะลูกโลกทุกคนใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ ต้องมีความสุขนะ You have to be happy นะ It's my purpose to create the work. It's my inspiration because I love to see your smile. แต่ไม่ต้องห่วงหนูหรอกนะ เพราะหนูเชื่อว่าแฟนๆ หนูมีความสุข หนูก็มีความสุข We learn more Thai song now. <laughs> ลูกโลกก็คือดวงใจของลูกแก้วเหมือนกันครับ ขอบคุณครับ Thank you for the sticker. หนูมีความสุข หนูได้เจอแฟนๆ ลูกโลกทั่วโลกที่น่ารักมากๆ หนูมีความสุขมาก หนูโชคดีมาก I feel very lucky to meet all ลูก